ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม ล่าง ห้า แปด ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคหมานเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยกันไว้ครับผม ครับเพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดนะครับเนาะคลิปตัวเลขแนวทางเด็ดๆครับผมครับที่ทางช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับได้นำมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกันครับ ครับสำหรับเลขเล่าในมื้อนี้ครับจะพาพี่น้องเนาะครับเนาะมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนาครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่ครับผมกะบ่มีครับผมตัวอย่างในงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องครับซึ่งครับผมงวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงครับผมตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่ครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องเอาไว้กันก่อน ครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะกะมีเขามีหลุดกันครับผมกะพิจารณากันเอาครับพี่น้องครับบ่แน่ครับผมครับสำหรับพวกนี้ก็ระมัดระวังกันครับอันนี้ก็เปื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะครับตามที่ลงคลิปมานี่หลายสำนักหลายอาจารย์กันแล้วตัวเลขที่ชนกันเนี่ยน่าตกใจเลยพี่น้องอยู่คนละทีบละแดนเนาะครับเนาะครับแต่ว่าคำนวณเลขออกมา ชนกันได้แบบ บ่น่าเชื่อครับผมครับชนกันได้แบบบ่น่าเชื่อเลยแหละครับถือว่าครับผม ปานว่านั่งอยู่นำกันไว้เด้อพี่น้องครับเห็นแล้วนี่ บ่อยากลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเลยต่อไปครับผมครับเป็นจังไดตัวใดกันบ้างมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นหยังบ่าวแหลมคือบ่อยากลงเนาะครับเนาะครับมาเบิ่งกัน กับตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาครับผมของพ่อแหล่นอนนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่จะถึงนะพี่น้องครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะของ พ่อแหล่ พ่อแหล่นอนนา ครับฝากไว้ครับผมอีกหนึ่งสำนักครับพี่น้อง บอกควรพลาดนะครับเนาะครับกับตัวเลขแนวทาง ของพ่อแหล่นอนนา กลับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันเนาะพี่น้องครับสำหรับเลขวิ่ง ของพ่อแหล่นอนนาจะมีตัวใดกันบ้าง บนล่าง วิ่งรูด แปดกับเก้า เขาเด้อพี่น้องเลขงวดนี้ ครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เฮกัน เด่นแปดรองเก้าครับผม ครับสำหรับตัวเด่นขออนุญาตนะครับเนาะให้ไล่เอาไว้พี่น้อง เอฟ ซี ครับมาเมืองครับผมในส่วนของตัวเลขจับคู่กันเนาะพี่น้อง แปดศูนย์ แปดเก้า แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าสองครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมพ่อแหล่นอนนาให้มาเพียงสองเพียงหกหางเนาะครับเนาะครับมาเบิ่งครับผมในส่วนของตัวเด่นตัวเน้นกันครับพี่น้อง แปดศูนย์ครับ แปดสองครับสำหรับตัวเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะที่ติดแปดก็เป็นแปดเก้าครับผมแต่พอ แหล่เพิ่นเน้นมาเพียงสองหางครับผมครับก็ กลายเป็นตัวรองไปเนาะครับเนาะ แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าสองครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่กำลังติดตามรับชมเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับผมก็ขอฝากตัวเลขแนวทางครับของพ่อแหล่นอนนาครับผมให้พี่น้องอีกสำนักหนึ่งนะครับเนาะครับเด่นแปดรองเก้าครับผมครับสำหรับตัวเด่นเด่นกะชนกับผู้ใดบู้พี่น้องครับก็ลองไปเทียบเคียงกันเบิ่งนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับผมจับคู่กะมาคล้ายๆกันเลยครับพี่น้องครับตัวเด่นของเพิ่นครับมาเบิ่งนะครับเนาะจะให้ไล่พี่น้อง เอฟ ซี กันจะได้แตกต่างครับผม แปดศูนย์ แปดสอง ครับฝากกันเอาไว้ครับผมกับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้มักเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะครับเนาะครับขอให้ปังๆกันเด้อพี่น้องในงวดนี้ครับผม ครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่สนับสนุนให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเล่นการพนันครับผมกายการถ่ายทำคลิปกันมาก็เพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะครับก็ผู้ใดถ้าบ่บันเทิงก็เบิ่งไปนำก็หัวไปนำเด้อพี่น้องครับสิได้บันเทิงนะครับเนาะครับก็ขอให้ปังๆกันทุกคู่ทุกคนครับผมกับตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนาครับผมฝากพี่น้อง เอฟ ซี เอาไว้ ครับก็ขอขอบพระคุณเนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมที่กรุณาครับผมเข้ามาติดตามเข้ามารับชมเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมครับขอให้ปังๆกันเด้อมื้อนี้ครับผมครับขอให้ครับผมเก็บสะสมสถิติกันเอาไว้ครับถึงวันจันทร์มาจะได้เฮกันครับ เป็นจังไดกะพี่น้อง เอฟ ซี ขอให้มันหมานกันมักตัวใดชอบตัวใดเลือกเบิ่งกันแล้วครับอย่าลืมครับผมเอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขของพ่อแหล่ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนเห็นแล้วก็อย่าลืมเอาไปเทียบเคียงเนาะครับเนาะถ่ายรูปแล้วเอาไปเทียบเคียงเอาไปครับผมใส่กันเบิ่งเนาะครับเนาะกับตัวเลขสำนักอื่นครับผมครับซึ่งครับผม ตัวเลขทางมื้อนี้เฮาบ่เอาไปเทียบเคียงกันเบิ่งครับผมยากที่จะรู้เนาะพี่น้องว่าตัวใดคือตัวเด่นครับจะเอาความชอบจะเอาความมักมาว่ากันบ่ได้ครับต้องเอามาประกบกันหมดทุกอย่างครับพี่น้องครับมื้อนี้มักแปดมักเก้าครับต้องมาเบิ่งกันก่อนว่าครูบาอาจารย์สำนักอื่นๆเพิ่นมีตัวใดมากันบ้างเนาะครับเนาะถ้าแปดถ้าเก้าครับมันด้อยหลายจนเพิ่นเอาทิ้งครับเฮาก็ต้องอย่าลืมครับ เอามาพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเกิดจากสาเหตุใดครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับผมก่อนจากกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามากันแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมครับอย่าพลาดกดติดตามกันเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนครับก่อนจากกันขออำนวยอวยพรพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนโชคหมาน ร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคนทุกคนครับผม ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกหก ครับผมกับเลขลาวพัฒนาครับผมตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนาครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม